มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับเราลองมาดูยูนิตฟรีที่ใช้งานดีกว่าตัวเติมครับผมอยู่ใน Military Pass ฟรีตรงนี้เลย tier ที่ 30 กับ ROCKETEER MANGLE ครับผมยูนิตตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆในส่วนของ status ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมลองมาดู status กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถจริงๆของเขาภายใน map กันนะครับผมของผมเนี่ยเป็น shiny นะเขาเป็นระดับ secret ประเภท Explosion ครับผมเป็นการระเบิดว้าวพูดง่ายๆก็คือการ splash ครับแต่ว่าภายใน map fntd เนี่ยเขามีรูปแบบการโจมตีที่ค่อนข้างหลากหลาย splash ก็แยกไปอีกประเภทหนึ่งเลยนะครับผมมันมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวต้องพูดแบบนี้เนาะนะครับ damage เริ่มต้น 300 ครับ up max 750 นะครับผมรัศมีการโจมตี 12 up max 20 cooldown 3 วิ up max 1.5 โห จำนวนการออกอ๋อผมลืมไปของผมเป็น shiny คิดว่าแต่แบบออก 453 นะครับผม ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้เฉพาะ shiny เขานับแยกกันนะครับผม ในส่วนของ buff ก็ได้ Puppet Nightmare มานะครับ บวกรัศมีการโจมตีกับ damage 50% ครับ ลองไปดูความสามารถกันครับ วันที่ 5 Nightmare มาครับผม แต่จะว่าไปเขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานเยอะเหมือนกันนะครับ 5,000 เลยนะ limit ในการวางของเขาอยู่ที่ 3 ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับผมเพื่อนๆ ในส่วน status ประมาณนี้ก็ใช้ได้ ในช่วงต้นเกมผมขอวางทานิสสปินบอนนี่ลงไปก่อนนะครับผม โอเค มา ROCKETEER MANGLE ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 5,000 นะครับผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับเพื่อนๆ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีเมื่อกี้ยังไม่ได้โจมตี เดี๋ยวดูใหม่อีกทีนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห จะได้โจมตีไหมวันนี้ โอเคได้แล้วนี่เป็นการยิง RPG ออกไปแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเขาจะมี RPG คู่เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเวลายิงไปเนี่ยลูกกระสุน RPG หายด้วยนะครับผมผู้พัฒนาเก็บรายละเอียดได้ดีมากอะ character ของเขาที่เพื่อนๆเห็นสีขาวเนี่ยอันนี้เป็น shiny นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ shiny ก็คือจะเป็นตัวละครปกติเลย ไม่มีแสงสีขาวเรืองออกมาจากตัวนะครับลองมาดูเงินที่ใช้ในการอัปเกรดกันบ้างครับจากเลเวล1ไปเลเวล2 7,000 นะครับผมจากเลเวล2ไปเลเวล3 10,000 ครับจากเลเวล3ไปเลเวล4 15,000 ครับและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4นะครับผมรัศมีการโจมตีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ status damage 1,406.3 ครับรัศมีการโจมตี 30 cooldown 1.5 รวม buff เป็นที่เรียบร้อยนะครับ cooldown 1.5 ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ถ้าเป็นประเภท Explosion 1.5 เนี่ยถือว่าอยู่ระดับกลางๆครับผมไม่ช้าเกินไปแต่ก็ไม่เร็วเกินไปนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัว buff อีกสัก buff นะครับผมไม่ว่าจะเป็น buff อะไรก็ตามแต่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ของผมเนี่ยเป็น buff รัศมีการโจมตีนะครับผม อัปเกรดไปให้ max ครับรัศมีการโจมตี 30 เป็น 33 ผมว่าผมเอามาผิดตัวแล้ว ไม่น่าเอาเกมมาเลยเจ้า Punch Trap buff ให้แค่3เองนะครับผม <laughs> จริงๆไม่เกี่ยวกับ Punch Trap เกี่ยวกับ unit เรานะครับผมขายตรงนี้ทิ้งนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ROCKETEER MANGLE ครับผม อัปเกรดไปให้ max อีก1ครับผม ไหวไหม ถ้าวางแค่ตัวเดียวตรงเนี้ย น่าจะไหวอยู่แหละ เพราะว่ารัศมีการโจมตีของเจ้าตัวนี้ก็ครอบคลุมมาถึงตรงนี้ โอเค งั้นอีก1ตัวผมขายตัวนี้ทิ้ง อีก1ตัวเราจะวางไว้ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมวางไว้หน้าปากทางที่บอสออกมานั่นแหละเพื่อนๆ แล้วมาดูกันครับว่าแค่3ตัวเนี่ยจะสามารถเอาชนะบอสได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้น่าเสียดายมาก ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นบั๊กหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปเราวางเจ้าสปินบอนนี่ลงไปไง อาจจะเป็นบั๊กเสียงของตัวเขาก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็อาจจะไม่มีต้องรอผู้พัฒนาอัปเดตเข้ามาทีหลังนะครับ อุ้ยเกือบหลุด ไหวไหม เหมือนจะไม่ไหวเลยอะผมว่าถ้าเปลี่ยนจากเจ้านี่เนี่ยเป็นใช้ตัวช่วยเร่งในเรื่องของ cooldown น่าจะดีกว่า รัศมีการโจมตีคงไม่ต้อง เอ้า แล้วไหนตอนแรก 33 ทำไมตอนนี้เป็น 37.2 ล่ะ เอ้า เดี๋ยว งงแฮะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วทุกคน 1 ตัว ผมว่าผมขายตรงนี้ทิ้งดีกว่า รู้สึกว่าเขาอยู่โดดเดี่ยวแล้ว damage ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเค บอสออกมาพอดีนะครับผม บัตรลัชชิก้าวางไว้ตรงนี้3 ตัวช่วยกัน combo แบบนี้น่าจะ work กว่าครับเพื่อนๆเนี่ย รัศมีการโจมตี 30 อันนี้คือปกติรวมแค่ buff Puppet Nightmare นะครับผม แต่ว่าผมวางเจ้านี่ลงไปตอนแรกนะ Punch Trap เนี่ย แล้วก็ buff เป็น 33 ทำไมตอนนี้เป็น 37.2 เอ๊ะ หรือว่าเราตาลาย ผมอาจจะดูผิดตาลายเองก็ได้นะครับผม เตรียมตัวเล็ง ยิง ยิงแล้วยิงดิ นั่นแหละสวยครับ ยิงไปดีมาก ยิงไปโว้ cooldown 1.5 ครับเพื่อนๆนี่เป็นไง แต่ต้องวางไว้ใกล้กันนะ ผมว่าผมขายตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ไม่น่าจะได้ใช้ความสามารถของเขาต้องวางแบบนี้ นี่ damage เขาจะได้ stack กัน3ตัวครับผม ระดมพลร่วมด้วยช่วยกันยิงครับ บอสตุยแน่ เฮ้ย ทำไม HP บอสมันแบบขยับทีละจิตทีละจิต <laughs> ผมว่าไม่ไหว ผมว่า3ตัวเอาไม่อยู่นะครับผมต้องมีตัวช่วยครับ เพราะฉะนั้นพี่หมีขวานโตเอนโดมาเลยครับผม เขาไม่ไหวแล้วแหละผมว่านะ3ตัวคือเอาไม่อยู่ครับผม ในรอบนี้ผมเอาอีก1 unit มาวางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นก็คือ Phantom Balloon Boy นะครับ แต่ของ Phantom Balloon Boy เนี่ยจะเป็นประเภท nuke นะครับผมคนละประเภทกับ Explosion นะ ในส่วนของ cooldown เขาจะนานกว่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าประเภทไหนจะดีกว่ากัน มาลองดูซิสำหรับ ROCKETEER MANGLE กับ Phantom Balloon Boy นะครับผมคนละประเภทนะ ไม่รู้ว่าจะเอามาเทียบกันได้หรือเปล่านะครับผมแต่อยากให้เพื่อนๆดูในส่วนของความสามารถแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมอัพ Phantom Balloon Boy ให้ max ก่อนนะ ฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมขาดอีก 4,000 ครับ ส่วน ROCKETEER MANGLE เราอัพ max แล้วนะครับ อัพ max แล้ว damage 2,000 รัศมีการโจมตี 31.1 cooldown 3 วิครับ ในส่วนของ damage ห่างกันถึง 600 เลยนะครับผมแต่ว่ารัศมีการโจมตีห่างกันนิดนึงใครตีไกลกว่า อันนี้ผมวางตรงนี้ก็จะตีโดนตรงนี้ก่อนใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆลองดูรูปแบบการโจมตีของเขาก็แล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้คือ Explosion เป็นแบบนี้แต่ว่าโอ้โหของ Nuke เนี่ย เพื่อนๆเห็นใช่ไหมอันนี้คือเส้นรัศมีการโจมตีของเขามาสุดตรงนี้แล้วเพื่อนๆคอยดูนะ รถถังอันแรกที่มาในรัศมีการโจมตี ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลังที่ไม่ได้อยู่ในรัศมีการโจมตีเนี่ยคอยดูนะครับคอยดูนะตุ้มเอาตุ้มดิอ่ะเห็นไหมเนี่ยครับ ด้านหลังคือโดน damage ไปด้วยนะครับผม ประเภทของเขาเหมือนจะดีกว่านะ อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ ถ้าเทียบกับในส่วนของ Explosion น่ะ Explosion เหมือนจะโดนแค่ในรัศมีอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูก็ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ติด cooldown ครับแป๊บหนึ่งครับปึ๊บตีไป เนี่ย โดนแค่ในรัศมีอย่างเดียวจริงด้วยครับ แต่ว่าของ Nuke เนี่ยคือมันตีไกลมากกว้างมาก มันเป็นแบบเหมือนสุดทางเดินเลยอะสุดทางเดินของทางนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นทางไกลมากแบบนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ถ้านับ damage จริงๆ ลบจาก cooldown ในส่วนของ status นะครับ ROCKETEER MANGLE เนี่ยจะทำ damage ได้มากกว่า Phantom Balloon Boy นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า Phantom Balloon Boy เนี่ย cooldown เขา3วินะครับ แต่มองภาพรวมแล้วเหมือนใกล้เคียงกันเลยเนาะ ผมว่าดีทั้งคู่อ่ะ ดีคนละแบบนะครับ ลองดูซิ6ตัวจะสามารถเอาชนะบอสบัตรลัดชิก้าได้หรือเปล่าครับผม ร่วมด้วยช่วยกันโจมตี <laughs> ผมจะ boost อ๋อไม่ได้เอาตัว boost มาลืมไป โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม 6 ตัวไหวไหมมาดูกัน ดูจากตรงนี้เพื่อนๆ ไม่ไหว 6 ตัวก็เอาไม่อยู่ สุดท้ายก็ต้องพึ่งพี่หมีอยู่ดีครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิว ROCKETEER MANGLE Unit Free ใน tier ที่ 30 ครับผมเพื่อนๆสามารถปลดล็อกได้ในส่วนของ Military Part นะครับ ใครที่อยากจะมาปลดล็อกก็ต้องรีบกันหน่อยแล้วครับผม ผมไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาจะนำส่วนตรงเนี้ยออกไปเมื่อไหร่แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับผม โดยปกติแล้วคือผู้พัฒนาเกมนี้เขาอัปเดตสลับกันนะครับผมถ้าเทียบกับตรง season ของล็อบบี้นะ ในส่วนตรงเนี้ยน่าจะอัปเดตสลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็รีบเก็บกันนะครับผมรวมไปถึง unit ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็น Exclusive Unit เนี่ย ถ้าเราเก็บในส่วนของ Military Part ตรงนี้เราก็จะได้กล่องมีโอกาสในการเปิดลุ้นรับเจ้า Valkyrie Chica นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิป และที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ